สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์ลูกตาลนะคะ บริษัทประเสริฐผลยูสคาร์ร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้ฤกษ์ดีอีกแล้วค่ะ วันนี้วันดีนะคะ คุณลูกค้ามารับรถคันนี้เลยนะคะมิตซูบิชิไททันนะคะ คันนี้วันนี้ฤกษ์ดีคุณลูกค้านะคะเขามารับรถไปแล้ว เดี๋ยวตอนนี้น้องตาลขออนุญาตสอบถามลูกค้าหน่อยนะคะ ว่าซื้อรถกับทางร้านเราเป็นยังไงบ้างคะ
รวดเร็วทันใจมากเลยค่ะ
อ๋อแล้วคุณลูกค้าใช้โปรโมชั่นดาวน์เท่าไหร่คะ
ใจมากเลย 1,900 บาท
1,900 บาทรับรถจบจริงๆนะคะ คุณลูกค้าทำเรื่องนานไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ๋อ ค่ะเบื้องต้นคุณลูกค้าพอใจกับบริการของทางร้านเราแล้วก็รถของร้านเราไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเบื้องต้นนะคะคุณลูกค้าเนี่ยจองตั้งแต่ยังไม่เห็นรถเลยนะคะ คุณลูกค้าพี่เขาจองตั้งแต่ยังไม่เห็นรถเลยนะคะ แล้วจองแล้วพี่เขาก็มาเซ็นสัญญานะคะ3 วันค่ะ คุณลูกค้าเรื่องอนุมัติเลยนะคะ รับรถเลย รวดเร็วทันใจดาวน์ 1,900 บาทจริงนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้วันดีฤกษ์ดีใครสนใจอยากรับรถ 1,900 รถสวยๆ ขั้นตอนง่ายๆ โทรหาลูกตาล 062-909-8142 หรือจะมาที่ประเสริฐผลยูสคาร์ร้อยเอ็ดนะคะ หรือจะทักเข้ามาในเพจร้านเราเฟซส่วนตัว แล้วน้องตาลขอฝากไว้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ตอนนี้ร้านเรามีเพจของตัวมีช่อง YouTube นะคะ ของตัวเอง ชื่อประเสริฐผลยูสคาร์ร้อยเอ็ดนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางสื่อออนไลน์ให้เราด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจดาวน์ 1,900 รับรถง่ายๆ โทรหาลูกตาลนะคะ 062-909-8142 นะคะ วันนี้เดี๋ยวลูกตาลส่งมอบรถให้ลูกค้าต่อกันนะคะ สวัสดีค่ะ